สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราพามาชมกับ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะปี ศูนย์เจ็ด นะคะ D-Max SLX นะคะ สุดยอดประหยัดน้ำมันค่ะ ด้วยเครื่องยนต์คอมมอนเรล สองจุดห้า เทอร์โบนะคะ ไม่พ่นค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ ขับขี่ได้สบายทรงสวยด้วยนะคะ สีสวยหน้าเดิม เม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบเลยค่ะ ช่วงล่างดีขับขี่สบายนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างๆนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียงดังกระหึ่มกึมก้องนะคะทุกท่าน สายบันเทิงชอบแน่นอนค่ะทุกท่าน แอร์เย็นด้วยนะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เดือนตุลา เอกสารเล่มชุดโอนลอยมีให้ครบๆนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง บอดี้สวยน๊อตไม่ขยับนะคะ สภาพแบบเดิมๆค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ สนใจติดต่อดูรถได้แถวกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อกันได้โดยตรง นัดหมายเข้าชมตัวจริงเข้าทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ